เอาละครับทุกคนก่อนจะไปรับชมคลิปนี้วันนี้เนี่ยผมมีอะไรดีๆจะมาแนะนำนั่นก็คือร้าน Bubble Shop นั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นบริการเติมเกมต่างๆครบจบในร้านเดียวในราคาที่ถูกปลอดภัยและคุ้มค่ามากนะครับบริการกดผลปีศาจ Blox Fruits และบริการกดผลปีศาจ King Legacy นะครับผมและยังมีขาย ไอ ดี เกม Blox Fruits กับ King Legacy ราคาเริ่มต้นเพียงห้าสิบบาท Bubble Shop นะครับผมบริการต่างๆครบจบในร้านเดียวได้แล้วที่ Bubble Shop ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับผมโอเคนะครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับอยู่ผม PeaKer นะครับวันนี้นะครับอยู่กับคลิป 24 ชั่วโมงนะครับผมสุ่มผลไหนใช้ผลนั้นนั่นเองนะครับจาก part ที่แล้วนะสุ่มได้ผลซ้ำนะครับก็คือผลน้ำแข็งอีกแล้วนะครับได้ผลเดิมเลยนะก็เดี๋ยววันนี้นะครับจะมาสุ่มกันนะว่าจะได้ผลอะไรนะครับผมในการฟาร์มนะครับก็ตอนนี้เวล สองพันสามร้อยสี่สิบสาม นะครับผมก็คลิปนี้จะเป็นคลิปฟาร์มก่อนละกันนะครับผมส่วนลงดันหรือว่าไปตีบอสนะครับผมไว้ อี พี หน้าละกันเนาะทุกคนเนาะก็เดี๋ยวผมต้องไปคิดก่อนนะว่าจะไปตีบอสตัวอะไรหรือว่าไปลงดันอะไรดีนะก็ถ้าใครอยากให้ไปลงหรือไปตีอะไรนะครับผมก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับก็เดี๋ยวพี่จะไปทำให้ละกันนะครับนะโอเคก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับผมใครยังไม่กดติดตามนะฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมโอเคถ้ากดกันแล้วก็ไปดูกันเลย let's go โอเคนะคุณผู้ชมก็วันนี้นะครับจะเอาสูตรสุ่มผลของคนดูนั่นเองนะที่เมนไว้จากคลิปก่อนหน้าเลยนะครับผมโอเคนะครับก็สูตรนะครับผมมาจากน้องบอยเกมมิ่งนะครับก็คือแบบว่าสูตรนี้คือแบบสุ่มเสี่ยงมากเลยนะครับกับช่องที่จะบินไปนะครับก็คือสูตรนะพิมพ์ในช่องแชทว่าลุงตู่จงหายไปนะครับโอเคก็เดี๋ยวพี่จะพิมพ์แล้วกันนะครับผมหวังว่าช่องพี่จะไม่บินนะโอเคเดี๋ยวต้องพิมพ์ว่าลุงตู่จงหายไปใช่ไหมจงหายไปโอเคพิมพ์ไปเลยนะครับโอ้โหโอเคเรียบร้อยลุงตู่จงหายไปแล้วก็ไปสุ่มกันเลยไปหายไปไหมลุงตู่ลุงตู่หายไปไหมลุงตู่หายไปโอ้โหได้ผลยางยืดป่ะทุกคนใช่ไหมนี่คือผลยางยืดป่ะทุกคนลับเบิลลัมเบิลหรือว่าผลสายฟ้าวะมันคือผลยางยืดหรือผลสายฟ้าทุกคนอ๋อมันคือผลสายฟ้าเว้ยทุกคนเออตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นผลยางนะเพราะว่าผลยางมันคล้ายๆอันนี้นะครับเป็นภาษาเอ้ยแล้วใครมายืนนี่นะครับเนี่ยผลยางมันคือ rubber เว้ยอันนี้มันคือลัมลัมเบลเออลัมเบลเออที่ผมก็อ่านผิดนะครับก็ขออภัยด้วยกันหน้านี้นะครับก็คือผลลัมเบลนะผลสายฟ้านั่นเองนะครับอือหือก็ถือว่าโอเคนะครับผมที่เป็นผลโลเกียนะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะฟาร์มดีหรือเปล่านะครับในผลสายฟ้าที่ได้มาวันนี้นะครับโอเคนะครับผมก็เพื่อไม่เป็นการรอช้านะครับก็เดี๋ยวกินกันเลยดีกว่านะครับสำหรับผลสายฟ้ากด eat ไปเลยเหมือบเข้าให้เหมือบเข้าให้เขาเหมือบเข้าให้เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยนะสำหรับผลลัมเบลนะครับผลสายฟ้านะครับผมเดี๋ยวเรามาดู skill Z กันบ้างนะเป็น skill ฟรีนะครับสำหรับ mastery หนึ่งนั่นเองนะ skill Z นะครับอือเป็นการเรียกว่าอะไรเรียกสายฟ้าให้หมุนหมุนในมือเนี่ยแล้วก็ปล่อยออกไป โอ้โหเป็นคล้ายๆเหมือนปล่อยบอลสายฟ้าให้พุ่งออกไปนะครับถือว่าเท่เอาเรื่องเลยนะทุกคนดูดินี่เลยโอ้โหโคตรเฟี้ยวมาทุกคนเดี๋ยวเราไปฟาร์มกันเลยดีกว่านะครับนะโอเคเดี๋ยวเราไปฟาร์มกันที่เกาะเดิมครับเกาะใหม่นะทุกคนโอเคไปทางนู้นนะครับโอเคแล้วก็เรียกเรือออกมานะครับผมขี่เรือไปน่าจะเร็วกว่าไม่รู้ว่าผลสายฟ้าบินได้ไหมทุกคนหรือว่ามันเป็น warp แทนครับก็เดี๋ยวลองไปใช้ skill ดูนะครับหลังจากได้ mastery เปิดครบทุก skill นะโอเคเดี๋ยวมุ่งหน้าไปที่เกาะใหม่ก่อนละกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนถึงเลยละกันนะคนดู โอเคเรามาถึงเกาะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมารับ quest ตัวเดิมเลยนะช็อกโกแลตโอ้โหไม่ได้ย้ายที่ฟาร์มสักทีนะฟาร์มไปช็อกโกแลตมาหลาย อี พี แล้วนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวรวมมอนกันก่อนครับไม่รีรอแล้วไม่รอรีนะโอเครวมมอนกันจะได้แบบว่าตีทีเดียวแล้วแบบ mastery ขึ้นรัวๆเลยนะครับผมนะทุกคนนี่ก็คล้ายๆแบบเป็นเซตมาเลยนะครับหมัดสายฟ้าดาบเอแล้วก็ผลสายฟ้านะเออไม่ใช่ดาบสายฟ้าดิดาบสายฟ้าเหมือนจะไม่มีหรือเปล่ามันมีไหมดาบสายฟ้านี่แน่โอ้โหโคตรแรงอะแค่หมัดสายฟ้าก็แรงอะนะอุ้ยหมื่นสี่นะครับแต่เหมือนจะเป็น skill หมู่หรือเปล่าเดี๋ยวขอลองอีกทีนึงครับไม่แน่ใจนะว่าเป็น skill หมู่หรือเปล่านะนี่เลยอุ้ยเป็น skill หมู่นะครับผมนะโอ้หมื่นสี่สำหรับ mastery หนึ่งก็ถือว่าแรงเลยนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวลองอีกสักทีนึงตายไหมเรียบร้อยแล้วนะครับตายแล้วนะได้มาเท่าไหร่เอ่ย mastery ได้ mastery มาเจ็ดสิบสี่นะครับแต่ว่ามันยังไม่พอนะสำหรับ skill ที่สองนะครับโอเคเรียบร้อยปลดล็อก skill สองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับ mastery เก้าสิบนะครับไปตีอีกรอบโอเคใช้ mastery เยอะใช้ได้เลยนะสำหรับผลสายฟ้านะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเรามาดู skill X กันก่อนดีกว่านะก่อนจะไปใช้กับมอนนะครับ skill X นะครับผมเป็นการเหมือนชูสองมือนะครับผมแล้วก็มีสายฟ้าด้วยนะแล้วก็ทุบลงไปเบ้งเบ้งเบ้งอย่างนี้นะเป็นการแบบว่าสายฟ้าผ่าลงมานะครับผมนะโอเคก็น่าจะเป็น skill หมู่นะครับถือว่าดีเลยนะที่เป็น skill หมู่นะครับถ้าเป็น skill เดี่ยวนี่ถือว่าฟาร์มไม่ไม่ดีนะถ้าเป็น skill เดี่ยวฟาร์มไม่ดีนะครับ skill หมู่นี่ very good เลยนะครับผมโอเครวมมอนกันก่อนนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะในการฟาร์มของเรานะครับจะได้ฟาร์มไวๆนะครับผมมาโอเค โอเคโอ้โหโอ้โห skill แบบว่าไม่น่าใช้เลยนะแม่งปิวไปหมดเลยอะทุกคน ไม่น่ากดใช้ skill นี้เลยโอเครวมมอนใหม่มาเดี๋ยวเรามาดูกัน skill X นะครับ skill X นะอย่างนี้เลยโอ้โหโอ้โหสามหมื่นโคตรแรงอ่ะทุกคนแรงมากนะครับแรงมากมากเลยโอเคเรียบร้อยตายครับตายเดี๋ยวดู skill X อีกทีหนึ่งนะทุกคนนี่เลยโอ้ดูดิดูดิมันมันติดชะงักด้วยนะครับผมมันติดชะงักของสายฟ้าด้วยนะทุกคนนะสำหรับมอนนะครับเดี๋ยวให้ดูอีกทีนะสำหรับ skill X นะครับนี่เลยนะเนี่ยมันติดมันติดชะงักด้วยนะครับนิดนึงนะก็นิดนึงแหละนะครับโอเค โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันที่ skill F กันบ้างนะครับ น่าจะเป็น skill บินไม่ก็ warp นะ อ่า เป็น skill warp นะครับผมสำหรับผลสายฟ้าบินไม่ได้นะ มันเดี๋ยวผมขอลองดูซิว่า warp ได้ไกลไหมโอ้ warp ไม่ไกลเลยนะ มัน warp ได้ไม่ค่อยไกลนะครับผม เดี๋ยวดูอีกทีนะว่า warp ไกลแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง warp ข้ามอีกฝั่งหนึ่งได้ไหมเฮ้ยได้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  warp ข้ามอีกฝั่งหนึ่งได้นะทุกคน เดี๋ยวผมจะลอง warp ไปตรงโขดหินนู่นถึงไหมเนี่ย ไม่ถึงนะครับ warp ได้แค่ประมาณแบบว่านิดเดียวเองนะ ประมาณแบบสอง dash นะทุกคนประมาณสอง dash นะครับสอง dash นะอืมไม่ไกลมากนะครับ โอเค เดี๋ยวเราฟาร์มกันต่อเลยเออเดี๋ยวลืมรับ quest อีกแล้ว ไปรับ quest ก่อนนะครับผมนะเวลจะได้ up ด้วยนะครับโอเคกดรับ quest ก่อนโอเค มาเดี๋ยวเรามาฟาร์มให้แบบว่า mastery เรา สองร้อยห้าสิบ กันดีกว่านะ จะได้เปิดทุก skill นะครับผมจะได้รีวิวให้ทุกคนดูได้นะครับ ว่า skill เนี่ยมันดีหรือไม่ดีนะครับในการฟาร์มนั่นเองนะคือจะได้มาสรุปตอนท้ายคลิปนะครับว่ามันดีหรือเปล่านะสำหรับผลนี้นะครับนะผลสายฟ้านะโอเคโอ้โหกระจัดกระจายไปหมดเลยมาครับมาดู skill X กันอีกรอบนะครับโอ้โหนี่ไงสายฟ้าโอ้โหตายเลยสงสัยรวมมอนเยอะเกินไปนะครับผมโดนลุมตีตายเลยนะมาไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมาดู skill สายฟ้าใหม่นี่แน่นี่นะผมโอ้โหโอ้โหโคตรแรงอ่ะแรงมากๆเลยนะแถมเป็น skill หมู่ด้วยนะแต่ว่าระยะโจมตีมันไม่ค่อยไกลนะสำหรับ skill X นะครับโอเค mastery จะหนึ่งร้อยหกสิบแล้วนะก็อีกชุดหนึ่งก็น่าจะหนึ่งร้อยหกสิบแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอรวมมอนสักครู่นะครับผมโอเคผมรวมมอนค่อนข้างเยอะแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาดู skill X กันอีกทีหนึ่งนี่เนี่ยโอ้โหโคตรแรงนะครับ หมื่นเก้าพัน แต่ว่าเหมือนมันโจมตีแค่แป๊บเดียวเองนะครับนะถ้าตีนานกว่านี้จะโกงมากเลยนะครับเหมือนสายฟ้ามันลงมาแค่นิดเดียวเองนะเดี๋ยวดูอีกทีนะครับเนี่ยสายฟ้ามันลงมาแค่แบบหนึ่ง สอง สองวินิดๆเองนะครับผมนะไม่ถึงสามวินะครับโอเคก็ไม่เป็นไรนะก็ถือว่าแรงนะครับก็ยังดีกว่าแบบว่า skill แบบ เดี่ยวๆนะครับผมนะโอเคตายไหมตายยังอ่ะตายโอเคเรียบร้อยโอ้ไม่ถึงวะไม่ถึงหนึ่งร้อยหกสิบว่ะทุกคนโอเคเดี๋ยวผมตีให้หนึ่งร้อยหกสิบก่อนละกันนะครับจะได้มาใช้ skill ที่สามกันนะโอเคครับผมตอนนี้นะหนึ่งร้อยหกสิบมาร์ทแล้วนะครับมาดู skill ที่สามกันดีกว่านะครับ skill ที่สามนะตอนยังไม่ใช้กับมอนนะครับเป็นการโอ้โหชูมือขึ้นอีกแล้วนะครับท่ามันแบบอืมเหมือนท่าโตโน่เลยนะทุกคน <laughs> ใครรู้จักป่ะใครเคยดูป่ะทุกคนท่าโตโน่อะโอเค skill C นะครับเป็นการอ๋อเป็นการแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะให้สายฟ้าแบบว่าผ่าลงมานะผมน่าจะแรงนะผมว่า skill นี้แรงมากๆเลยนะโอเคเดี๋ยวรวมมอนก่อนนะครับจะได้ใช้ทีเดียวเลยนะแบบว่าเป็นสายฟ้าผ่าลงมานะครับผมน่าจะแบบว่าเท่น่าดูเลยนะเฮ้ยเดี๋ยวผมจะตายก่อนแล้วจะได้ใช้เนี่ยจะตายก่อนจะได้ใช้นะครับผมนะมันตีแรงมากนะครับช็อกโกแลตเนี่ยตีแรงจริงนะไม่ได้โมนะครับตีแรงมากๆเลยนะโอเคมาผมจะใช้ให้ดูนะสำหรับสายฟ้านะครับผมผมต้องไปอยู่ไกลๆด้วยนี่ไงโอ้โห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 สองหมื่นสองหมื่นสี่โอ้โหโคตรแรงอ่ะทุกคนโอ้โหแรงมากนะครับโอ้โหทุกคนดูดิโคตรแรงอ่ะโอ้โห ใช้ทีแบบว่าตายยกแผงอะครับอืมสำหรับ skill นี้นะครับแต่เราต้องไปดู skill สุดท้ายนะครับสำหรับ skill Thunder Bomb นะครับผม skill V นะครับสองร้อยห้าสิบมาร์นะครับผมก็เดี๋ยวผมขอฟาร์ม mastery ก่อนละกันนะจะได้ใช้ให้คนดูได้ดูกันนะครับสำหรับ skill สุดท้ายนะเดี๋ยวขอฟาร์มมาร์แป๊บหนึ่งนะครับผมโอเคทุกคนเดี๋ยวมาดู skill กันใหม่อีกสักรอบนะครับสำหรับ skill C นะทุกคนดูนะดูนะโอ้โหโหโหโคตรแรงอ่ะแรงมากๆนะครับนี่ให้ดูใหม่ชัดๆเลยนะทุกคนนี่เดี๋ยวปิดฮาคิให้ดูด้วยนะครับสำหรับฮาคิสังเกตอาจจะมองไม่ชัดนะเดี๋ยวลองปิดดูนะครับเผื่อจะชัดขึ้นนะครับผมโอเคมันก็ใกล้ตายกันละเสกทีเดียวก็น่าจะตายแล้วนะทุกคนดูนะนี่แน่โอ้โห โคตรแรงนะครับอลังการมากๆนะสำหรับ skill นี้โอเคก็เดี๋ยวฟาร์มาร์ก่อนละกันครับสองร้อยห้าสิบเมื่อไหร่เจอกันนะคนดูโอเคนะครับผมก็ตอนนี้นะครับ mastery นะสองร้อยห้าสิบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอมาลองใช้ skill V กันก่อนเลยละกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับนี่นะผม skill V นะก็เหมือนจะชูมือขึ้นสองข้างนะคล้ายๆ skill ของอะไรอะไม่ skill X ก็ skill C นี่แหละนะชูขึ้นอย่างนี้นะครับแล้วก็อู้โอ้โหเป็นบอลสายฟ้านะครับผมคล้ายๆบอลเพลิงกับบอลความมืดเลยนะที่ใช้ไปก่อนหน้านี้นะครับโอเคนะครับก็เดี๋ยวมาลองใช้กันอีกสักรอบนะกับชุดนี้นะครับชุดสุดท้ายนะผมนะมาเดี๋ยวมาลองกันนะครับเดี๋ยวจะมาใช้ทุก skill ให้ดูทีเดียวเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวรวมมอนสักครู่นะครับโอเคทุกคนผมรวมมอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวรอ skill V cooldown ด้วยนะครับเดี๋ยวจะใช้ combo ให้ทุก skill เลยนะครับผมนะมาเดี๋ยว combo จาก X ก่อนละกันนะครับ X แล้วก็ C เลยนะครับแล้วก็แล้วก็กด V รอเลยนะนี่เลยโอ้โหโอ้โหผมตายก่อนผมตายก่อนนะทุกคนโอ้โหลุงงี้ใช้ skill V แต่แรกดีกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวลองใหม่ลองใหม่นะครับเมื่อกี้ถือว่าไม่นับนะครับเมื่อกี้ไม่นับนะทุกคนเมื่อกี้ไม่นับนะมาครับทุกคนเดี๋ยวใช้ skill V ก่อนเลยนะจะได้ไม่พลาดเหมือนเมื่อกี้นะครับโอ้โหนี่เลยดูดูความแรงแล้วก็ใช้ combo กับ skill C นะครับโอ้โหแล้วก็ X ต่อเลยโอ้โหหมดนะครับหมดหน้าตักเลยนะทุก skill นะครับโคตรแรงเลยนะครับเมื่อกี้ทุกคนเห็นป่ะ damage อะแรงมากๆเลยนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับผลสายฟ้าในวันนี้นะครับก็ถือว่าโอเคนะไม่ได้ดีมากนะครับแต่ก็ฟาร์มก็ฟาร์มดีอยู่นะเพราะว่ามันเป็น skill หมู่นะครับแต่แอบ cooldown นานนิดนึงแล้วก็ mastery นะแล้วก็ mastery นะผมเยอะมากเลยนะกว่าจะเก็บได้สองร้อยห้าสิบเนี่ยนะโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมก็ถ้าใครชอบนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมใครยังไม่ได้กดกระดิ่งนะก็ฝากกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆครับผม